โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านนะผมแอดมินฟุกวอซีอ้วนซีนะวันนี้ก็จะมาเกมเด็กยามดึกนะตอนนี้ก็ ตี 2:49นะครับผมนะก็ตอนนี้ก็ยังมีคนเล่นอยู่นะก็เดี๋ยวเราไปเกียนโดยการเล่นพันนะครับผมนะซึ่งพรุ่งนี้โปรชั่นเปลี่ยนนะครับก็คือวันนี้อาเซตก็คือเนี่ย ตอนตี 2เนี่ย49ใช่ไหมอาเซตก็น่าจะเล่นสัก 5-10 นาทีนะครับนะนี่ก็เด็กขำๆนะครับผมถ้าตายก็คือปิดคลิปนะครับนะก็แต่ก็คือลงคลิปเลยนะครับในตอนนั้นเลยนะก็พรุ่งนี้จะได้เปลี่ยนโปรแล้วนะครับนะก็อย่าลืมนะผมนะใครที่ยังไม่มาเล่นเซิร์ฟอ้วนก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับผมนะใครตามผมมาผมอาจจะให้พันเก่า <laughs> ใช่ดิอาจจะให้มีของเล็กๆน้อยๆให้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลุยเลยนะครับผมนะไป
300มันมีผมหัวพันแตกอ่ะ
อะไรนะครับอะไรนะ
ขอตัว300หน่อยพี่
ผมไม่มีเลยดิ
โอ้
เอาไปพอดีผมรวยดิเอาไป
Thank you
ในตัวผมอีกเยอะ
พี่แอดมินเหรอพี่มาแจกของมาเนี่ย
จะได้แม่งโดนทุกเม็ด
หยอกหยอกหยอก
มาดิ
พี่
โอ้ยคนรอผมแบบบูมบัมเลยคนดู
หน้าชื่อนี่มันคืออะไรวะ
ฮะ เป็นแล้วมันไม่รับ
ไม่มีใครวัดผมเลยดูดิ โอ้ยตายคนดูตายตาย
ไม่แตกหรอกโซโลตัว
โอ้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูหัวทุกเม็ด
พวกโดนแคสผมรูดอะไร
อุ้ยสไตล์คนดู
มันไม่ตายง่ายหรอกมันไม่ยอมตายทีหรอก
มัน
ซื้อมาเพิ่ม
ไอ้ขาวไอ้ขาวไอ้ขาว
ครับพี่ว่าไงครับ
ที่มึงโดนยิงเหรอเพื่อน
ใช่ครับผมโดนลุมเซิร์ฟครับ
เหลี่ยมเรา
ตัวสั่งทำโซโล่
ลองทำโซโล่ อุ้ยพันจะตาย
น่าสะบัดไปเด้ ตัวเต็งเลย
ไอ้นุ่มไอ้นุ่ม
พี่หัวผมแตกเนี่ยพี่ให้ผมคืนไหมพี่ชาย ผมรักพี่นะเนี่ย
รักเล็กขโมยน้อยอะ
รักเล็กแบบเวลาให้ของหน้าไหว้หลังรอ
เนี่ยผมหาขาย เซ็ตนะครับใครเอาวะ
ไอ้โซโล่มืด
เฮ้ยอาร์มไม่ขึ้นว่ะ อาร์มไม่อันนี้ไอ้อาร์มนะคนดูตัว5,000อะ
ตึกเลยพี่
ตัวสีชมพูเนี่ยคืออาร์มนะครับนะไอ้ตาอาร์มนะครับ เล่นยากนะครับเล่นโซโล่ผมบอกเลยอันนี้ขนาดผมเป็นแบบว่าเปิดมองเปิดล็อกเนี่ยเล่นยากจัดนะครับนะ อุ้ยอาร์มตาย <laughs> โดนเซตเดียวโดนชุดเดียวไอ้อาร์มโดนชุดเดียว มาดิ ผมว่าผมขึ้นตึกดีกว่า อาร์มตายเว้ยอาร์มตายเว้ย อาร์มไม่อ่อนจัด ผมขออนุญาตซื้อเด็กก่อนนะครับนะเด็กแดงเนี่ยหมดไอเด็กเขียวหมด
มีของขายกันไหมครับ
มี300ขายครับ
เดี๋ยวโปรก็เปลี่ยนแล้วครับพี่เดี๋ยวโปรก็เปลี่ยนพรุ่งนี้ครับรอเติมเลย
ผมมีเซ็ตไอ้150กับปืนกระบอก25ขายไม่รู้ว่าใครยาวบ้างครับผมเพิ่งมาเล่นได้ไง
อ๋อ
นี่นะครับ
พี่ฟาร์มเลยฟาร์มกล่องขายเลยพี่ เอามาบวกกันหน่อยดิเอามาบวกกันหน่อยดิอยากโดนบวกว่ะ
โอ้เล่น300
ไหนคนไหนคนไหนครับคนไหนครับ
ถือดิมึงถือดิถือเอา
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ถือให้ดูหน่อยได้ไหม
คนเดียวครับมาคนเดียวครับ
เฮ้ยเพื่อนเอหมื่นโลเพกับเซิร์ฟปกติมันคือ
ไม่มีใครวัดกับผมเลยอ่ะแม่งงุนยิดวะ
คนละอันไงหมื่น
คนละอันแต่มัน damage เท่าไหร่วะ
เอาหมื่นโลเปมาให้ดูหน่อยได้ปะ
ฮะ damage เท่าไหร่เพื่อน
โลพีโลพีเหรอ
เออไม่ใช่โลเพดิของจริงอ่ะ
เด
ของจริงไม่รู้อะของจริงกูไม่มีแต่ก่อนเคยมีอยู่
ปืนแบบ เหมือน กูโดนตบห้องหนึ่งหนึ่งมันเกือบแตกกูอ่ะไอ้เหี้ยแม่งยึดหนี มันปืนเหี้ยไม่รู้
มันก็น่าจะแรงพอได้
โอ้ยคนดูไม่ไหวว่ะไม่ไหวว่ะแม่งตึงกันจัดเลยอ่ะ
หัวหมื่นหนึ่งยิงตัวกูเม็ดเดียวครึ่งตัว
มึงได้หัวตัวอะไรอะ
ไอตัวแตก
แจกแจก แจกโซโลจะแรง
โอ้โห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 โอ้
โซโลมันตึงว่ะ
เอาดิเอาดิเอาดิถมดิแม่ถมดิมึงอย่ายิงกันมึงอย่าเพิ่งยิงกัน
ตายดีอามตายอามตาย
เนี่ยกูแทนกูโง่ถึงว่า เฮ้ยเอาดิ เฮ้ยถมดิ
ไอ้อามไม่ไหวกับผมจริงๆกับคนดูว่าปะ อุ้ยมืดมืดมืดที่นั่นมืดมืดตืบบอกเลย
ได้ปืนเพื่อนนั่งขอปืนคืนดิ ใครได้ปืนอ่ะ
มาเด
กูไม่มีเซตแล้ว ยิงกูคนเดียวเลย เออกูร้องกูเกินแม่งกูร้องละ
ไอ้คนเดียวเลย ยิงกูคนเดียวเลย
ไปร้อง ปอบหรือเปล่า
ใช่ใช่ลองให้ดูหน่อยเดี๋ยวเอา300ให้
โอ้เอา300ให้เกินไป
คุ้มนะให้คุ้มคุ้มเอาดิ
พรุ่งนี้โปรใหม่อาร์มก็จัดไปเลยสัก3,000อะไรเงี้ย
เพื่อนมาเพื่อนตามมา
โอ้
ขายเก่ง
ไม่
เอ้ย
ให้ก่อน
ไอ้ท่านประธานมันเติมนะเว้ยท่านประธานไม่เติม 2,000 พวกเนี้ย
เลยมึงไม่ต้องกลัวหรอกโปรจะเปลี่ยนอยู่แล้ว
เอ๊ะท่านประธานแม่งรวยจริง
อะไรนะ
ให้มันจะลบกู
รวมอะไรยังไม่ทำอะไรเลย
สวยพี่ยิงผมพี่ยิงผม
อุ้ยเดินรูปเดินรูป อ้าวช่วยด้วยอ้าวน้อง
เฮ้ยมันเข้าหลังคนนึงเอาเดี๋ยวดิ
ไปหนึ่ง
เอ้ยพี่ผมสวยพี่
เอาเก็บเลยน้องเอ็มเก็บเลยน้อง
โอ้ยมึงไม่ยิงทันอ่ะพี่โซโล่
เฮ้ยกูน้องเฮ้ยกูพี่
ยิงเลยพี่โอ้โหมันลุม มึงยิงทันให้มันพี่โอ้โห
เฮ้ย
นี่ทำอย่างนี้ทำไมอ่ะ
อุ้ยมืดมืดมืดจริงจริง
พี่ผมต้องใส่เพชร
ไอพี่อย่ายิงพี่อย่ายิงพี่อย่ายิงโซโล่
มืดจริงมืดจริงมืดจริงอุ้ยมืดมืดโอ้ โอ้ my god
ผมยิงพี่มันสองตัวพังอ่ะ
เอาแล้วเพื่อไล่โซโลยิงหลังกูกูจะตาย
มาเด มาเดปึ๊บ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 โอ้โหเฮียแม่งมีทีมงานว่ะ
หน้าอะไรยิงกูว่าเจ็บชิบหายเลยแม่
พี่โซโล่
ทีมงานแม่งตึงจ้า
ทุกวัยรุ่น เล็งหัว
โอ้ย
วัยรุ่นล็อกหัว
ใครล็อกหัววะอย่าให้รู้นะ
จริงจริงตบเลยนะพี่
แม่งนิสัยไม่ดีเลยหน้าตบกระบาลน้อยพวกเนี้ย
ขอไปคุยหน้าบ้านได้ไหมล่ะ
จริง นอกจากไม่หล่อยังหูฟังนะพี่เนาะ
เออ โอ้ยไอ้อันนี้ก็แรงเกินนะ
อะไร
ว่าพี่พูดก่อนเดี๋ยวผมบอกแน่ผมให้เขาแบนแน่บอกเลย บักเว้ยอุ้ยคนดูจะตาย อุ้ยแม็กหมดเฮียละแม็กหมดแม็กหมด
ไอ้พวกแม่งเปิดก๊อตว่ะเฮ้ย
อ้าว <laughs> ที่หนึ่งพอดีโอเคผมก็ประมาณนี้นะครับผมนะก็ชิวๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตามนะครับผมนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม